แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมก็อ่านคำเตือนก่อนนะคะ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันนะคะ แล้วก็ช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เดี๋ยวก่อนจะไปดูแนวทางแอดมินขอแก้ไขแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องหรือว่ามาตัวคร่าหน่อยนะคะ พอดีว่าในคลิป EP 5 แอดมินพูดผิดไปเนาะผลงานเก่า 16 สิงหาคม เลขมันเข้าอยู่นะคะแม่เนาะ3ตัว 867 เนาะแล้วก็รู้สึกว่าจะออกโต๊ด768 นะคะนะแอดมินก็ต้องกราบขออภัยในความผิดพลาดด้วยเนาะแอดมินผิดพลาดเองนะคะ น้อมรับความผิดนี้นะคะ ก็ต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆทุกคนด้วยเด้อแล้วก็เผื่อเจ้าของแนวทางมาดูนะคะแอดมินก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ส่วนวันที่ 1 เดือน 9 สัญจร101ก็ชุดเต็มขวามือเลยเนาะเผื่อใครที่ยังไม่เห็นนะคะ อันนี้แอดนอหนูรู้เรื่องหรือว่ามาตัวคร่านะคะ ต่อกันเลยที่ทะเบียนรถพระราชทานหลวงปู่ศิลาแอดมินคิดว่าพ่อพ่อแม่แม่น่าจะพอทราบอยู่แล้วแหละหรือว่าอาจจะได้เห็นข่าวนะคะ ในหลวงร10พระราชทานรถไฟฟ้าเนาะแด่หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ซึ่งแอดมินได้ข้อมูลมาเป็นทะเบียนรถเป็นตัวเลขนะคะเนาะเอาเป็นว่าเป็นตัวเลขมงคลละกัน 906 นะคะคุณแม่ 906อ่ะก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะแอดมินเอามาฝากเด้อตามต่อติดๆนะคะ เป็นชุดตัวเลขของดอกไม้และสายลมนะคะ ผลงานเก่า 16 สิงหาคม สอบผ่านนะแม่เลขออก 28 ให้ตัวกลับ 82 เนาะแล้วเราก็มาตามสัญจร101กันเลยใบขวามือนะคะ งวดใหม่นะ ก็จะมี 27 127 ตัวกัน 691 แล้วก็ 91 นะคะ คุณแม่ถ้าชื่นชอบตัวกัน 3 ตัวหรือว่าเป็นตัวชุด 3 ตัวเขาเอาไปตัดเล่นก็ได้เนาะเผื่อใครชื่นชอบเลขนี้นะคะ แล้วก็ชื่นชอบแนวทางของดอกไม้และสายลมแม่แคปหน้าจอค่ะ ตามต่อกันที่ชุดตัวเลขของครูน้ำหวานนะคะ ผลงานเก่า 16 สิงหาคมสอบผ่านนะคะ แม่ๆเนาะเลขออก 67 ตรงๆเลย ก็ถือว่าสูตรเดินดีไหลดีเนาะครูน้ำหวาน สัญจร101ใบขวามือนะคะ แม่เด้อใบขวามือใหญ่ๆเนี่ยปล่อยมาแล้วคุณน้ำหวานบอกว่าวิ่งรูด 8 ชุด 2 ตัวจอ 89 80 82 29 24 ชุด 3 ตัวมี 980 981 982 นะคะ แม่ๆก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะคุณแม่แคปหน้าจอเด้อชอบไหมชุดนี้ของครูน้ำหวานนะคะ รู้สึกว่ามีคุณแม่หลายท่านติดตามครูน้ำหวานอยู่เนาะก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะ89 80 82 29 แล้วก็ 24 นะคะแคปหน้าจอจ้า ต่อด้วยชุดตัวเลขของเซียนลุนนะคะ ซ้ายมือผลงาน 16 สิงหาคมนะคะ รางวัลที่ 1 เนาะแม่เลขบนมันออก 867 เลขท้าย 28 รู้สึกว่าจะหลุดนะคะเนาะของเซียนลุนหลุด เดี๋ยวแอดมินดูดีๆก่อน ไม่ใช่อะไรกลัวเหมือนเคสของมาตัวค่านะคะ 3 ตัว 867 867อ่ะไม่มีนะคะเนาะ ก็หลุดไปไม่เป็นไรเนาะมาตามรัฐบาลไทยสัญจรร้อยเอ็ดนี้กันเลยนะคะ ขวามือนะคะแม่เลขเด่นเขา0และ1ชุด2ตัวมี60 61 70แล้วก็71ตัวรอง80 81 62 72แล้วก็82ชุด3ตัวจะมี760 761 770 771 860 861 870แล้วก็871นะคะคุณแม่มองเห็นไหมเนาะ แม่ถ้ามองไม่เห็นแม่แคปหน้าจอไว้หรือว่าจดไว้ก็ได้เนาะใบขวามือนะคะแอดมินคิดว่าดูใบเดียวก็น่าจะพอแล้วแหละเนาะเห็นงวดเก่าเขาปล่อยมา3ใบเป็นตัวเน้นชุดเน้นอะไรของเขาเป็นชุดตัดอะไรของเขานะคะแต่แอดมินคิดว่าดูใบเดียวก็น่าจะพอแล้วแหละเนาะคุณแม่เอาไปพิจารณาดูเด้อดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ตามต่อด้วยแนวทางของแอดฟ้าหรือว่าแอดปลายฟ้านะคะแอดมินไปหาข้อมูลมารู้สึกว่าจะเป็นคนเดียวกันเนาะแต่ว่าอันนี้มีแม่ๆมาคอมเมนต์ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่หรือพ่อ <laughs> ให้ตามแอดปลายฟ้าให้หน่อยนะคะแอดมินก็เพิ่งไปเจอข้อมูลมาเนาะก็ดูไว้พิจารณาแล้วกัน16สิงหาคมเขาว่าสอบผ่านนะคะเนาะเลขออก86728นะคะคุณแม่แล้วก็1กันยายนนะคะใบบนเด้อเพิ่นว่าเด่น7รอง0ชุด2ตัวเจาะ27 37 57 87 97ตัวกันก็คือ037 083แล้วก็097นะคะอันนี้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะคุณแม่เนาะดูไว้เป็นแนวทางเด้อตัวเลขสวยๆงามๆแอดปลายฟ้าค่ะ ตามต่อกันเลยนะคะเนาะเจ๊ฝนคนโคราชเป็นเลขเด่นบนอันนี้เหมือนมีพี่ๆมาคอมเมนต์ให้แอดมินตามให้นะคะแอดมินก็เลยไปหาข้อมูลมาเนาะ ผลงานเก่าเลขออก867นะคะเนาะก็รู้สึกว่าตรวจสอบผ่านนะคะเพราะว่าให้5670มาเนาะแม่เนาะแล้วก็สัญจรร้อยเอ็ดเขาให้มา4 5 6 9นะคะเนาะ4 5 6 9เป็นเลขเด่นบนนะคะคุณแม่ลองไปจับดู เอาอะไรดี เอาเลขไหนดีคะคอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินทีเนาะแอดมินก็จะได้รู้ไม่ใช่อะไรช่วงนี้ยังซื้อลอตเตอรี่ทันนะคะแอดมินก็จะได้ไปตามซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันนะคะ แอดมินก็ดูแนวทางดูจากคอมเมนต์พี่ๆนั่นแหละเนาะแอดมินก็ไม่ได้ไปดูที่ไหนไกลหรอกเนาะ <laughs> เผื่อพี่ๆแม่ๆเอาโชคใหญ่มาฝากนะคะอ่ะดูไว้เป็นแนวทางเด้อเจ๊ฝนคนโคราชจ้า ต่อไปจ้าเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของเป๋าตุงนะคะคุณแม่ หลุดมาหลายงวดแล้วนะคะแอดมินก็อยากนำเสนอนะคะจะนำเสนอจนกว่าแนวทางของเป๋าตุงจะเข้าเด้อ <laughs> ก็ดูตัวเลขไว้เนาะแม่เนาะไม่เสียหายอะไรเลขวินเนาะสัญจรร้อยเอ็ด1492นะคะแม่ ชุด2ตัวจะมี51 54 59 52 81 84 89 82 01 04 09แล้วก็02นะคะฝากแนวทางของเป๋าตุงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วยเด้อ ตามต่อด้วยแนวทางของแอดระเด่นนะคะเนาะเพิ่งปล่อยเลขวิ่งเลขวินอะไรของเขามาเนาะแม่เนาะผลงานเก่าให้ 5680 เลขออก 867 สูตรสอบผ่านนะคะแม่แม่สัญจรร้อยเอ็ดให้มาแล้วเด้อคือ 0135 นะคะแม่แม่0135 เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า 3 ตัวบนสัญจรร้อยเอ็ดงวดนี้จะมี 0135 ไหมแม่แม่ลองไปจับเล่นดูเนาะเอาไว้เป็นแนวทาง แล้วก็ชุดเต็มของแอดระเด่นแอดมินคิดว่าน่าจะปล่อยช่วงใกล้วันออกนะคะ ก็รอไปก่อนเนาะดูชุดนี้ไปก่อนเด้อตามต่อด้วยแนวทางของแอดแพนแพนพารวย ผลงานเก่าหลุดเนาะแม่เนาะผลงานเก่าหลุดเด้อแล้วก็มาดูสัญจรร้อยเอ็ดนี้กันเลย 1 กันยายน 67 นะคะ เลขวินเป็นสูตรตารางของแพนแพนเนาะ5 6 7 8 แล้วก็ 1 3 7 9 ชุด 2 ตัวมี 5 7 6 7 6 8 5 8 7 8 3 1 9 1 3 3 แล้วก็ 97 นะคะแอดมินรู้สึกว่า ตัวเลขซ้ำกันเนาะ6 7 ให้มาซ้ำกันเนาะก็ไม่เป็นไรก็ตัดทิ้งไปเลยก็เหลือ 6 7 เดียวนะคะ <laughs> แล้วก็ชุด 3 ตัวนะคะแม่ 5 6 8 5 6 7 7 3 1 7 9 1 เนาะอันนี้แอดแพนแพนพารวยดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ต่อกันนะคะที่แนวทางเนาะเป็นเลขเด่นหลักร้อย แล้วก็หลักหน่วยล่างของหนูน้ำสมายนะคะแอดมินนำเสนอเป็นงวดแรกเนาะรู้สึกว่ามีพี่ๆมาคอมเมนต์ให้แอดมินตามให้นะคะอ่ะมาดูกันเลยเนาะ1 กันยายนเขาบอกว่าเด่นหลักร้อย2ตัวคือ 9 และก็ 4 นะคะ แล้วก็ที่ขีดเส้นแดงๆน่าจะเป็นผลงานงวดเก่านะคะแม่ๆก็ดูไว้เป็นแนวทางละกันอันนี้เป็นงวดแรกนะที่แอดมินนำเสนอเด้อแล้วก็ขวามือเป็นเด่นหลักหน่วยล่างให้ 4 6 8 นะคะแม่ๆ4 6 8 เด้ออะแคปหน้าจอไว้นะคะ หนูน้ำสมายทิพย์ค่ะ ตามต่อด้วยแนวทางของแอดสุยนะคะคุณแม่เนาะแอดสุยแอดมินพูดผิดแอดมินพูดถูกแล้วเนาะชื่อแนวทางแอดสุยนะคะไม่ใช่อะไรเคยอ่านชื่อแนวทางเขาผิดเนาะ <laughs> งวดของวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ <laughs> ก็ขำตัวเองอยู่นะคะแม่เนาะแล้วก็รัฐบาลไทย 16 สิงหาคมแอดสุยเนาะหลุดนะคะคุณแม่เนาะเลขออก 8 6 7 2 8 หลุดก็ไม่เป็นไรนะคะหลุดก็ไม่เป็นไรเป็นเพียงแนวทางแล้วก็ดูไว้แล้วกันเนาะชุด 2 ตัวสัญจรร้อยเอ็ดขวามือแอดสุยให้ 04 08 09 48 49 แล้วก็ 89 นะคะทุกคนเนาะเขาบอกว่าสถิติสัญจรร้อยเอ็ดอ๋อสถิติสัญจรจะชอบมี 7 แล้วก็มี 9 นะคะ แนวทางของแอดสุยก็มี 9 ไม้เห็น ก็มี 09 มี 49 แล้วก็มี 89 นะคะ แม่ๆก็เอาไว้พิจารณาเนาะไม่เป็นไร เข้าไม่เข้าก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะทุกคนดูตัวเลขไว้สวยๆงามๆนะคะ คุณแม่แคปนะคะ มักบ่น้อเลขนี้อีแม่